สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเดชกุลวันนี้วันศุกร์ที่3ตุลาคม68เมื่อวานนี้ทนายได้ฟังคร่าวๆนะครับ เรื่องที่คุณยุ จากประเทศเยอรมัน กับทีมทนายออกมาชี้แจง ที่ข้างๆกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทนายสรุปจริงๆเลยนะครับว่าฟังแล้วเนี่ย มันมีแต่น้ำเนี่ยเนื้อหาสาระสำคัญอะไรที่จะเอาผิด หรือหลักฐานอะไรที่ชัดเจนที่จะเอาผิดพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ทนายฟังดูแล้ว เกือบจะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ นอกนั้น มันเป็นเรื่องที่ โยงกันไปโยงกันไป นะครับผูกจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งเพื่อขยายเรื่องขยายความเพื่อจะเหมือนกับเอาผิดให้ได้ โดยเฉพาะนะฮะเห็นชัดเจนเนี่ยมีการพยายามนำข้อกฎหมาย ทั้งไทยทั้งเยอรมัน หลายบทหลายกรรมกฎกระทรวงกฎอะไรต่างๆมาเชื่อมโยง แล้วนะครับก็มีความเห็นในส่วนของ ฝ่ายของคุณยุนะครับกับทีมทนายว่าการกระทำของพระอาจารย์เนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิด ในเรื่องของกฎหมายในประเทศไทย เมื่อทนายดูแล้วนะครับทนายก็ สังเกตดูว่าวันนี้ วันที่3ตุลาเนี่ย มันจะมีข่าวอะไรที่ สื่อต่างๆออกมาเล่นไหม แต่ปรากฏว่าสื่อหลักนะสื่อหลักเกือบหายไปหมดเลยนะครับมีแต่บางสื่อเอามาตั้งหัวข้อเล็กๆน้อยๆดังนั้นเนี่ยทนายก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ คุณยุกับทีมทนายมาแถลงเมื่อวานเนี่ย มันคงไม่ได้เป็นที่ น่าสนใจ หรือไม่เป็นเรื่องที่ชัดเจนในเรื่องของ สิ่งที่เอาออกมาแถลง หมายถึงว่าสิ่งที่พวกกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนักกฎหมายกับกลุ่มของคุณยุออกมาแถลงเนี่ยนักข่าวฟังแล้วคงจะ เหมือนกับน้ำหนักน้อย นะฮะก็เลยไม่อยากจะเล่นข่าวนี้ ประกอบกับสื่อต่างๆเนี่ยก็ถูก โต้แย้งกลับหรือโต้ตอบกลับจากประชาชนที่รับความเป็นธรรมหรือห่วงใยพุทธศาสนาส่วนหนึ่งที่เห็นว่าการกระทำของสื่อที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะครับเป็นการย่ำยีและทำลายศาสนาโดยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ละ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเริ่มออกมากระแสไม่เห็นด้วยการกระทำของสื่อและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เมื่อสายๆเนี่ยทนายก็ฟังของฝ่ายของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับออกมาเป็น YouTube แต่เป็นเหมือนกับเป็นคลิปเสียงนะครับชี้แจง ทนายฟังคร่าวๆแล้วเนี่ยก็พอสรุปว่าทางฝ่ายของอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยแก้ข้อกล่าวหา ของวันที่2ที่คุณยุกับทีมทนายเนี่ย มา แถลงการออกสื่อ และเป็นการแก้ข้อกล่าวหาของฝ่ายอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ได้ เรียกว่าน่าเชื่อถือได้น้ำหนักฟังแล้วเนี่ย มันสามารถหักล้าง สิ่งที่ฝ่ายคุณยุกับทีมทนายแถลงไว้ก่อนหน้านั้นได้ชัดเจน นะถ้าหมายถึงว่าถ้าเป็นศาลนะถ้าทนายเป็นศาลหรือคนกลางเนี่ย ทนายก็ถือว่าพระอาจารย์เนี่ย น่าจะถูกเหมือนกับ กล่าวร้ายหรือว่าโดนพาดพิงในทางที่ อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดไปเองก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องแล้วเขาคิดว่าการกระทำของพระอาจารย์นั้นผิดแต่จริงๆแล้วฟังแล้วเนี่ย ทนายมั่นใจเลยว่าฝ่ายพระอาจารย์นี่ บริสุทธิ์แน่นอนนะครับ เอาง่ายๆนี่นะครับไอ้เรื่องของเงินเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย เงินในนี้เราก็รู้กันทุกคนแล้วว่าเป็นเงินของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ที่โอนไปยังต่างประเทศแล้วเกิดกรณี มีการโอนกันไป เป็นทอดๆไปยังสมาคมเป็นมูลนิธิ แล้วสุดท้ายแล้วก็ยังมีการโอนไปยังพอร์ตของการลงทุนในการถือหุ้น มันก็เกิดกรณีเงินหายและเกิดกรณีของการถูกดำเนินคดี เรื่องของ ฟอกเงินนะครับ ถ้าเรามาพูดกันจริงๆเนี่ยเมื่อเกิดกรณีที่เงินหายนะใครนะ เป็นผู้เสียหาย ถ้า เมื่อเงินเป็นของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านจะเอาจากบัญชี อะไรก็แล้วแต่นะครับมัน ไปโอนให้ เมื่อเกิดเงินหายขึ้นมา แล้วก็ ท่านก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการ ติดตามหรือดำเนินคดีกับคนที่ท่านคิดว่าเหมือนกันนะครับคิดว่า ได้ทำให้เงินของท่านหายไป นะฮะ แต่ว่า ใครจะคิดนะครับ คนเจ้าของเงินพระอาจารย์คึกฤทธิ์จะขนเงินเนี่ย ถูกฟ้องกลับมาณเวลานี้ นะทั้งที่คนที่ฟ้องเนี่ยก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ ในประเทศเยมัน เพราะว่าคดีของคุณยุหรือคนที่มาฟ้องพระอาจารย์เนี่ยทุกวันนี้คดีของแกที่ถูกพระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่ประเทศเยมันในเรื่องของทางแพ่งทางอาญาก็ยังไม่จบ แต่วันนี้ก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ มาดำเนินการ ในการที่จะเหมือนกับทำนองว่ามาแจ้งความเอาผิดกับพระอาจารย์ในเรื่องเงินที่เกิดขึ้นดังกล่าว นะ ก็คดีเนี้ยเอาเรามามองกันง่ายๆนะครับ ถ้าเจ้าของเงินเนี่ยครับ กลายมาเป็น ผู้กระทำความผิดเองในเรื่องการโอนเงินเนี่ยครับ เราก็ไม่รู้ว่า สังคมนี้จะคิดยังไง ดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าจะให้มองกันลึกๆเลยนะครับว่าการที่ คุณยุ นะครับกลับมาประเทศไทยแล้วมาประเทศไทยแล้วมาดำเนินคดีกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ใครถ้าวิเคราะห์ด้วยความเป็นจริงและความเป็นธรรมนะครับ ก็คงจะมีความแค้นเคืองนะฮะที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไปดำเนินคดีกับ คุณยุที่เยอรมัน นะก็เมื่อตัวเองโดนดำเนินคดีนะครับสุดท้ายแล้ว ตัวเองก็หาทางกลับมาเล่นงานพระอาจารย์คึกฤทธิ์กลับเพื่อเป็นการเอาคืนโดยอะไรครับอาศัยช่องว่างทางกฎหมาย ก็จะคงจะมีนักกฎหมายกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คงไป ทำฟรีแล้วผลประโยชน์นี้ทนายก็ไม่ทราบได้นะครับ ได้พยายามรวบรวมกฎหมายนะครับข้อที่จริงแล้วก็เอาไปโยงกฎหมายเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่ามันมีการโยงทั้งกฎหมายไทยกฎหมายเยอรมันกฎหมายมาตรานี้กฎหมายมาตรานั้นกฎกระทรวงนี้กฎกระทรวงนั้น ซึ่ง มันก็ลักษณะว่า พยายามดึงผูกให้เข้ามาเพื่อหาช่องว่างเล่นงานพระอาจารย์คึกฤทธิ์ให้มีการกระทำความผิดให้ได้ และให้สามารถตั้งข้อกล่าวหาได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรา มาขับดูกันจริงๆนะ สิ่งที่ ฝ่ายนักกฎหมาย ของ คุณยุพยายามโยงมันเนี่ย ทนายเชื่อว่านักข่าวฟังแล้วนักข่าวก็บรรยายข่าวไม่ถูก เพราะนั้น แล้วนักข่าวเมื่อเห็นว่าข่าวมันออกมาในลักษณะนี้แล้ว นะครับแล้วมันเป็นเรื่องของการ ขยายเรื่องเขาเรียกขยายเรื่อง เดี๋ยวไอ้สิ่งที่เขาขยายนี่เดี๋ยวทนายจะมาพูดอีกที นะครับก็เลยกลายเป็นว่า ข่าวก็เลยไม่สนใจที่จะเสนอเรื่องนี้ต่อไปและทนายเชื่อว่า นั่นจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตำรวจอาจจะต้องถอยเรื่องของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ด้วย ประเด็นอีกที่เขาพยายามขยายออกมานะครับเช่นว่ามีข่าวมาว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ส่งคนไปก่อกวนหรือไปคุกคาม คุณยุทำนองนั้นนะครับ อันนี้เป็นข่าวนะฮะ ซึ่ง ทนายฟังแล้วไม่พระอาจารย์คึกฤทธิ์คง ไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครคิดทำแน่อย่างนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้น สิ่งที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ย เราก็พอจะสันนิษฐานได้ว่า เมื่อไม่ใช่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ส่งคนไปก่อกวนหรือส่งคนไปคุกคาม แต่ใครจะส่งไปนี้ไม่รู้หรือจะจัดฉากสร้างภาพทำกันเอง มันก็ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่พยายามขยายเรื่องออกไปก็คือเรื่องของว่ามีการปั่นว่าทุกวันนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ผิดแน่นอนเพราะว่า เอาเงินของวัดนะครับ เมื่อเอาเงินของวัดเนี่ยไป โอนให้กับมูลนิธิสมาคมแล้วก็สุดท้ายไปลงทุนที่พอร์ตหุ้นเนี่ย มันถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามนู้นตามนี้อะไรกฎหมายข้อบัญญัติเยอะแยะเลย ครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ การที่ จะลงทุนในพอร์ตหุ้นต่างประเทศเนี่ย เงินแค่3 ล้านบาทที่มันมีปัญหากันอยู่เนี่ย นะครับที่ว่ามีการดึงออกไปจากธนาคาร แล้วก็ฝรั่งนะครับชื่อโรเบิร์ตที่ว่าเชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องนี้ แล้วอ้างว่าเป็นการ ทำตามคำสั่งของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทำนองนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะว่าธนาคารที่เยอรมันเนี่ยปกติแล้วเวลาใครเอาเงินไปแช่ไว้ถ้าเขาเห็นว่าเงินเนี่ยสามารถไปลงทุนเพื่อให้มันมีการ หมุนในกระแสตลาดได้เขาก็จะแนะนำดังนั้นนายโรเบิร์ตเนี่ย ก็เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ โดยการดึงเงินแค่3 ล้านบาทนะครับ ไปซื้อพอร์ตหุ้น ดังนั้นเนี่ยจะมีการปั่นข่าวว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นนักลงทุนในพอร์ตหุ้น โถ3 ล้านบาท มันในประเทศเยอรมันไม่ใช่นักลงทุนในพอร์ตหุ้นครับเพียงแต่ขยับเงินที่มันไปนอนนิ่งในธนาคารกินดอกเบี้ยนิดนึง แล้วก็มีการแนะนำ นะให้เอาไปซื้อพอร์ตหุ้นเพื่อหวังผลตอบแทนอันนี้มันถือว่าไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรและการกระทำอันนั้นเนี่ยเป็นการกระทำของนายโรเบิร์ตด้วยซึ่งพระอาจารย์คึกฤทธิ์อยู่ในประเทศไทยทนายเชื่อว่าท่านไม่เดินทางไปแค่ ถอนเงินใน3 ล้านแล้วก็ไปลงทุนในพอร์ตหุ้นแล้วครับ ซึ่งเงินที่ตอนนั้นทำไมอยู่ในธนาคารที่เยอรมันแล้วไม่ถอนกลับคืนมาว่าเพราะว่าต้องการจะทิ้งเงินตรงนั้นไว้ในการที่จะ สร้าง วัดต่อไปนะครับ ถ้าจะ เป็นนักลงทุนในพอร์ตหุ้นตามที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ถูกให้ร้ายจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นเงิน100 ล้าน200 ล้านอย่างเงี้ยมันถึงจะสมฐานะว่าเป็นการลงทุนในพอร์ตหุ้นไม่ใช่เงินแค่3 ล้านที่นอนแช่อยู่ในธนาคารแล้วมีการแนะนำเอาไปลงทุนในพอร์ตหุ้น นะฮะ สรุปนะครับเมื่อ เอาความผิด พระอาจารย์คึกฤทธิ์ในข้อหาหลักๆนะครับไม่ได้แน่นอนนะครับไม่ได้แน่นอนที่ปล่อยข่าวมาก่อนหน้านั้นไม่ว่าเรื่องผู้หญิงเรื่องซื้อนาฬิกาเรื่องฟอกเงิน นะครับก็พยายามหาข้อหา จุ๋มจิ๋มเขาเรียกของจุ๋มจิ๋ม ขยายเรื่องออกไปทีละนิดไม่ผิดนั่นก็ต้องผิดนี่ไม่ผิดนี่ก็ต้องผิดนั่น วันนี้เองเหมือนกับลูกแพะลูกแกะอยู่ในกำมือเองวันนั้นเองก็ไม่ได้ด่าก้า แต่วันนี้เองก็ต้องด่าเมื่อเองวันนี้เองไม่ได้ด่าลูกหลานของเองก็เคยด่าข้าเขาก็เรียกว่าขยายเรื่อง เพื่อจะเอาเรื่องให้ได้ ลองเรื่องอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นกับพระอลงกตมาแล้วแต่ถ้าเราไปดูเรื่องของพระอลงกตนะครับ หลักๆเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ไม่ผิดเมื่อไม่ผิดแล้วก็ไปขุดประวัติก่อนบวชมาทั้งๆที่ประวัติก่อนบวชเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ข้องเกี่ยวกับการมาบวชเป็นพระเลยนะครับเมื่อบวชได้แล้ว ไม่ใช่ไปเอาประวัติก่อนบวชมาทำลายกันเมื่อข้อหาหลักไม่ได้ก็เอาข้อหารองข้อหารองไม่ได้ก็เอาประวัติก่อนบวชมาเล่นมาทำลายกัน ต้องไปถามองคุลิมาลนะครับ5 คนยังบวชได้นะครับดังนั้นเนี่ยสรุปเลยนะครับว่าเมื่อวานเนี่ย สื่อกระแสหลักนะครับและอาจจะรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านผู้ใหญ่ด้วย คงอาจจะต้องถอยเรื่องนี้แน่นอนเพราะฟังดูเหตุผลแล้ว มันไปไม่ได้แน่นอนครับในการที่จะเอาผิดพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลสวัสดีครับสวัสดีครับ